ต่อไปลำดับที่สามสิบหกค่ะ
สามหก สามสิบเจ็ดหาครูครับสามสิบเจ็ดครับ
ลองเครื่องหน่อยลูกอย่าลืมเอาเครื่องนะครับไม่เป็นไรลูก ลองเครื่องก่อนนะ ลองสิ ตอนนี้เป็นไงบ้าง ดีไหม โอ้ตอนไหนดี ตอนนี้นะอีกรอบหนึ่งแต่ทางนี้ใช่ไหม นักบินพร้อมนะครับเริ่ม ยี่สิบสองจุดแปดหนึ่งนะครับ
ต่อไปลำดับที่สามสิบเจ็ดค่ะ
สามสิบแปดหาครูครับสามสิบแปด
อ้าวทดลองเครื่องกันหน่อย ตัวสิ ปรับได้นะครับไม่ใช่ ให้แค่ปล่อย เช็ค ปรับแก้
ไม่มีไม่มีลำสำรองเหรอ อ่าเอาแค่นี้ไหมเอาแฝดมาแข่งด้วยกันด้วยแฝดเอาแฝดมา
มีอยู่สามคู่ค่ะที่เป็นแฝดกัน
อ๋อ
จะได้หรือยัง จะได้แล้วนะครับนักบินพร้อมนะครับเริ่ม
บวชมาใหม่แน่ใจเย็น อย่าเผลอไปบวช เอาชัวร์ไว้ก่อนเอาชัวร์ไว้ก่อน
สี่สิบเจ็ดจุดหกห้า
ต่อไปลำดับที่สามสิบแปดค่ะ
คนคนไหนคนที่สอง
ต้องระวังนะครับเข้ามาในกรอบก่อนนะครับแล้วค่อย
สามสิบเก้าหาครูหน่อย
แล้วค่อยจับเครื่องนะครับ ตัวเดียวเหรอ
เข้าน้ำ
ดีไหม
ครูให้ไปหา ครูให้ไปหา
อ่าไม่ต้องไป
แก้ไข
ถ้าไปชี้ไปได้แต่ถ้าไปหาไม่ให้ไป
ไม่ต้องไป ไปนั่งเลยค่ะ ครูเขากวักมือเรียกไงเห็นมีในกระจกแล้วครูเขากวักมือเรียก
ดีแล้วเหรอลองก่อนไหม ปล่อยยังไม่ลอง ไม่ลอง
ไม่ลองเครื่อง
พร้อมนะครับเริ่ม
ไม่กลัวพังด้วยนะ ถือแล้วตกด้วย มา ไปฉี่เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง เอาไปได้
ยี่สิบหกจุดห้าสามนะครับ
ต่อไปลำดับที่สามสิบเก้าค่ะ
สี่สิบหาคู่หน่อยครับ
ไม่ลอง ครูบอกให้ลองหรือเปล่าไม่ลองเหรอไม่ลองอ๋อไม่ลองก็ไม่ลองมา
ดูหน้าดูหน้าพี่เลี้ยง
บอกให้ลอง ไปมานี่มานี่
ฟิวเจอร์บอร์ดส่งให้คุณหน่อย
อ้าวฟาวนะครับ
ต่อไปลำดับที่สี่สิบค่ะ
อ่ะสี่สิบไปเลย สี่สิบเอ็ดหาคู่หนะครับสี่สิบเอ็ด
ลองเครื่องไหมครับลองเครื่องไหม
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดลุกค่ะ สี่สิบเอ็ด
ลองแล้ว เป็นไงบ้าง พอใจไหมดอกแก้ไหม สับหัวนี่ไม่รู้เหมือนกันนะ
ใส่หัวนี่คืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นสิ เย็น ไม่ต้องรีบ เย็นนะหายใจเข้าหายใจเข้า
อันอันนั้นถอยออกไป
นะ ไม่ต้องรีบนะเอานะครับเริ่ม
ทีนี้อย่าเพิ่งเข้าไป เดินส่ง มีเดินส่งด้วย
ต้องระวังนะครับ ระวังเกือบเกือบฟ้าแล้วนั่นน่ะปล่อยเครื่องข้างนอก ยี่สิบสามจุดสามสองนะครับ
ต่อไปลำดับที่สี่สิบเอ็ดค่ะ
สี่สิบสองครับ
ต้องระวังนะครับปล่อยเครื่องนะครับ นิดเดียวก็จะฟาวแล้ว
เมื่อกี้เป็น
เดี๋ยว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 ไม่ไม่ลองแล้วเหรอ ไม่ลองแล้วเหรอ
ไม่ลองเครื่องเหรอ
ไม่ลอง
เครื่องไหม
ไม่เอาเอาไม่เอาก็ไม่เอาเอา เอามาเอา เอาแล้ว ลองสักหน่อยก็ได้
ต่อไปลำดับที่สี่สิบสองค่ะ
สี่สิบสองนะครับลองเครื่องหน่อยไหม เออลองลองดีแล้ว
สี่สิบสามหาคู่นะครับสี่สิบสามครับ
เป็นไงบ้าง พอใจไหม พอใจ ใจนะโอเคนะครับนักบินพร้อมนะครับเริ่ม มาลูกมามา ให้กำลังใจ ออกมาก่อนนะครับปุ๊บโอเค ยี่สิบเก้าจุดศูนย์แปดนะครับ
ต่อไปลำดับที่สี่สิบสามค่ะ
สี่สิบสี่หาครูครับ
โอเค ลองหน่อยสิ โอ้โหอีกตัวสิ อีกตัวสิ เลือกไม่ถูกเลย มีทุกลำหรือเปล่า เอาลำไหนดี
ค่ะนี่ไปเลย
ไปแล้วครับ อย่าเพิ่งเปิดประตูนะครับอย่าเพิ่งเปิดประตูนะครับ ยี่สิบสองจุดสามศูนย์นะครับ
ต่อไปลำดับที่สี่สิบสี่ค่ะ
ลำดับที่สี่สิบสี่นะครับลองเครื่องไหม ลองโอเค เปิดครูแล้ว เอาใหม่อีกทีสิ ลองใหม่สิ เป็นไงบ้าง แก้ไขไหม หรือว่าออกแบบมาอย่างเงี้ย มีกี่ตัว ใช้ได้ไหม ครับผมอ่าไปทางไหนลูก อ่าโอเคนะครับพร้อมนะครับ ขานะครับ หมดหมดรอบที่หนึ่งนะครับ หมดรอบที่หนึ่งทีมทีมไหนที่ยังไม่มี สถิ